สวัสดีครับ เดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน วันนี้เรามาพบกับรายการอะไรวะนะครับผม วันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ไม่ต้องสนใจ แต่วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาทัวร์ที่ญี่ปุ่นอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมกับร้านการมาชินะครับผม ก่อนหน้านี้ประมาณปลายปีผมไปงานโทฟุยะมา ในงานเนี้ยนอกจากจะมีรถที่เป็นแนว JDM รถ 90 รถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรถแบบที่มาโชว์กันแล้วเนี่ย ผมไปสะดุดตาอยู่กับ1 item แล้วเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นรถตัวเป็นๆแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นศัพท์ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเป็นแนว Bosozoku กับอีกอันหนึ่งถ้าเรียกง่ายๆเลยเอาง่ายๆคือถ้ามันพูดลำบากมากลิ้นพันกันมากก็ใช้คำว่าสไตล์ยังกี้ดีกว่า จริงๆ Bosozoku เนี่ยมันเกิดมาในยุคประมาณปี 50 ปี 50 แต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าเป็นแนวแบบสไตล์แบบกวนตีนอะวัยรุ่นแต่งตัวกันซ่าล่าป่วนเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยจิ๊กโก๋อันธพาลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้มันกลับมาบูมอยู่ในช่วงยุค 70 กับ 80 หลังจากนั้นไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็น culture ของญี่ปุ่นเขาอะมันก็จะเป็นรุ่นๆกันถ้าเพื่อนๆเคยดูใน YouTube เคยดูในการ์ตูนก็ได้ GTO อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแนวที่โอนิซึกะขี่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นวันนั้นอ่ะผมไปที่งานโทฟุยะแล้วผมได้เจอก๊วนหนึ่ง ซึ่งผมว่าแม่งเจ๋งที่สุดในงานนั้นแล้วอ่ะผมเลยขอเลยว่าผมอยากจะมาถ่ายให้ได้แล้วก็พี่ที่เป็นคนดำริริเริ่มของไอ้มอเตอร์ไซค์อย่างเนี้ยผมว่ามันหาดูได้น้อยมาก น้อยมากคือถ้า search จริงๆผมว่าในเมืองไทยแทบจะไม่มีเลยเนาะ ถ้ามีก็คงจะเป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นและภาพแม่งคงจะเก่ามากอ่ะ แม่งคงหายากมากแต่ว่าทุกวันนี้ในเมืองไทยแม่งมีคนบ้า แม่งเอามาทำแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอีก society หนึ่งที่มันน่าสนใจฉะนั้นวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันว่ารถรุ่นนี้มันคืออะไรเดี๋ยวขอสตาร์ทบิดเข้าไปข้างในก่อน พร้อมไหมไป มาวันนี้ผมอยากจะพามาดูผู้ดำริ พี่เขามีศักดิ์นะเขาเป็นผู้สูงส่งนะ รู้จักไว้ก่อนว่าวันนี้ผมพามาเจอกับนายกนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับ โอเคเจอคนบ้าเหมือนกันแล้วเนี่ย
นายกนุครับ
นายกนุกนะครับพี่นุอะไรพี่
จะเรียกนายกนุนุอะไรอ่ะ
พี่ก็ต้องเป็นนุกทักโอลี่ก่อนดิพี่ ทุกคนรู้จักกับพี่นุอยู่แล้ว รู้ดิต้องรู้อยู่แล้วพี่
ก็ง่ายคือผมแม่งโตสองกลุ่มเลย
สองกลุ่มแล้วมีกลุ่มอะไรบ้างพี่
ก็มีกลุ่มทางสายรถยนต์
ครับผม
เป็นนูทางบุรี
ครับผม
เพราะว่าผมทำงานทางด้านสื่อ
สื่ออยู่แล้วนี่เรารู้จักกันอยู่แล้วครับผม
ใช่ ก็ นานแล้วนะ
นานแล้ว
ตั้งแต่เรียนปวชปวส
พี่
ตั้งแต่
ยังไล่ตีเขาอยู่เลยพี่
พี่จำหนังสือนี้ได้ปะเทคนิคแต่งรถ
จำได้
The Truck เทคนิคแต่งรถ Truck Secret Truck Only จนทุกวันนี้มาอยู่ Truck Only
อ่าฮะ
นั่นแหละครับก็เป็นทางด้านสายรถยนต์ที่รู้จักกัน
อ่า โอเคกับอีกแนวนึงเนี่ยไม่รู้แน่นอนแต่ในสายพี่เนี่ยผมถามคำแรกเลยว่าทำไมพี่ถึงมีศักดิ์เป็นนายกพี่เลือกตั้งมาเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะเชื่อป่ะแม่งทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยใครแม่งตั้งกูชื่อนายกวะ
มันต้องมีดิพี่ เหมือนเป็นนามปากกานายกอะไรเงี้ย
มันเหมือนกับว่า ผมพอผมเล่นอ่ะแล้วผมแบบ
อ่า เล่นและบ้า
เอ
เล่นแล้วศึกษา
อใช่นายกก็คือเหมือนกับว่าในกลุ่มรถป๊อปอ่ะเขาก็เหมือนจะเรียกผมมาเป็นสรรพนามแทนตัวผมไปเลยว่านายกเพราะว่าผมอาจจะเป็นแม่งตัวตั้งตัวตีประมาณว่าประมาณนี้เขาก็เลยเรียกนายกนายกคือเรื่องของเรื่องอ่ะถามว่าก่อนที่ผมจะมาเล่นรถไอ้ยังกี้เนี่ยผมแม่งเล่นรถป๊อปแบบ
ครับ อ่าโอเค
ที่แม่งไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ limited เนี่ย
ได้ข่าวเหมือนกันได้ข่าวว่าพี่แม่งบ้าเมียหมดแล้ว
ผมเล่นมาหมดอ่ะผมไม่ได้คุยนะผมไม่ได้โม้นะถ้าใครรู้จักผมคือจะรู้แล้วว่าไอ้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่
อ่า
limited ไอ้เหี้ยหายากๆเนี่ยมึงมาเหอะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าโม้เพื่อน
ผมเล่นในสไตล์ของพวก
ครับ
รถป๊อปมาหมดแล้ว
อืมครับพี่
แต่ผมจะสายใน Honda
อ๋อฮอนด้า
ผมเพราะ Honda ถามว่าเนี่ยผมเล่น Honda เพราะ Honda เนี่ยมันจะเป็น item มันจะมี item มีตัว
ครับ
limited มีครบรอบมีนู่นนี่นั่นแล้วก็ของแต่งของมันอ่ะ
ครับ อืมอืม
มันก็คือเหมือนว่าโรงงานบางสิ่งบางอย่างมันเลิกผลิต
อ่า
เราก็จะต้องเหมือนกับว่าไปเก็บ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 มา
มันก็ยิ่งหายากขึ้น
ยิ่งหายากบางทีแบบรถเจอคันที่จังญี่ปุ่นนะ รถคันนี้แม่งมีอะไรแต่งแต่แม่งหายากต้องซื้อเลยนะ
อ๋อ
ซื้อเพื่อเอาอะไรแต่ง
ล้มล้มล้มช้างเลย
ล้มเลย รถบางคันนะ5 คัน 6 คันสวยๆรวมคันหนึ่ง
คันเดียว
ผมเล่นอย่างนั้น
บ้า
บ้าปะ
บ้า
มันไม่ใช่คนดี
บ้าแล้วเอาคำถามโง่ๆง่ายๆเลยรถป๊อปไม่มีทะเบียนไหมพี่
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีทะเบียนแต่ผมก็มีครอบครองไว้หนึ่งคันเป็นรถทะเบียน
มีด้วยเหรอ
มีเพราะว่าเขาให้จดเมื่อตอนปี 37ใช่ปี37ปีเดียวเลยวันที่ถ้าจำไม่ผิดนะ
มีรถป๊อปมีทะเบียนด้วยเหรอพี่ ในไทยปะ ปี 37ขนหน้าแข้งผมยังไม่ขึ้นเลยนะ
วันที่ใช่ป่ะโคนนะแค่
ขนหน้าเครื่องขนหน้าเครื่อง
อ๋อ เมื่อวันที่28มีนา
28 มีนาปี 37 อ๋อแล้วพี่ไปจด
เขาให้จด วันเดียว ผมไม่ได้จดหรอกผมซื้อรถต่อจากป้าแถวแถวบ้านอ่ะ
อ่าครับ
เขาขี่อยู่พอเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้เขา
เป็นรถอะไรพี่บอกเลยได้ไหมรุ่น
เป็นรถดีโอ
ดิโอดิโอมีทะเบียนเหรอ
มีเนี่ยรุ่นแบบเนี้ย
อ่า
มี ครับตอนนี้ก็ซื้อขายอยู่ประมาณแสนกว่าบาท ก็ประมาณนี้
แล้วมีคนมาขอซื้อ200,000ขายไหม
มันก็มีมาขายนะผมก็ลงขายไปนะมีคนมาขอซื้อนะผมก็ cancel เข้าไปผมเสียดาย
ผมว่าโดนด่า
แม่งน่าจะไม่เหลือแล้วไอ้เฮียมึงขิงอะเอ้ยคนเล่นเขารู้พี่ของแต่งหมดแสนฝ่าแล้วรู้พี่ล้อก็ชุดนึงก็เกือบ30,000 แล้ว
รถป๊อปอะไรมา 200,000 รู้ใช่ป่ะ แต่ผมไม่รู้ผมเป็นคนหนึ่งที่ด่าแน่นอนรถป๊อปบ้าอะไรแต่พอเห็นไอ้อย่างเงี้ยเชื่อแล้วพอวันหนึ่งเราอยู่ในจุดที่เราไหว
เออ ใช่
เราศึกษาหาข้อมูลแล้วเราอยากมาเล่นคือจริงๆนะพวกนี้ผมว่าไม่เป็น
ใช่ใช่ใช่
prop
จริงๆจริงๆนะคือเหมือนกับว่าผมก็สานฝันวัยเด็กอะพี่ตอนเด็กๆแม่ก็ไม่ได้ค่อยให้ได้เล่นอะไรมากนะพี่วันๆเล่นแต่กระเจียว
ครับ ครับ
เสร็จทีนี้ก็เหมือนกับเราครอบครองเราเล่นกันมาแบบ เล่นจนแบบ
ครับ
อะไร item อะไรเงี้ยทีนี้เหมือนกับว่าเราเหมือนกับว่าเราก็หา item อะไรที่มันเล่นยากๆพอเรามีก่อนเขาเงี้ย
อืม อ่า
เขาก็จะมองว่าเฮ้ยมึงไปหาจากไหนวะพี่ไปหามาจากไหนอะไรเงี้ย
ตัวใหญ่เลยดิ
เออ
พอมีคนมาขายให้ตัวใหญ่อ่ะเอออ๋อ
เอเย่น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  แล้วเสร็จทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าก็แต่งตั้งไปเรื่อยๆว่านายกเนี่ยแต่ผมไม่รู้แม่งทุกวันนี้ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งทุกวันนี้แม่งติดปากกันหมดแล้วนายกนุยันนุนุ
ครับ อืมอืม ดีนะผมว่าดีนะดีดีพี่คือเอาง่ายคือพี่มันเหมือนแบบพี่เป็นโนว์ฮาวอันนึงอะแต่แนวการแต่งอะพี่เขามีไบเบิลบอกเราไหมว่าเฮ้ยเนี่ย
ดีปะ ดีปะ
ยังกี้แม่งต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องมีหางอย่างนี้ต้องมีอะไรอย่างนี้หรือว่ามันอยู่ที่ imagine ของพี่เองว่าเอ้ยฝันที่กูชอบเพราะแต่ละคันมันแต่งออกมาไม่เหมือนกันสักคันเลยเหมือน
ก่อนที่ผมจะมาเล่นโบโซ่อะ
อ่า
คือรถพวกเนี้ยผมจะเก็บมาหมดนะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ครับ อืมอืมครับ
คือรถพวกเนี้ยมันจะเล่นคนละสไตล์
อืม
คือรถถ้าอย่างพวกดีโอที่ผมเล่นคือแม่งเล่นเหมือนพระเครื่องเว้ยพี่
เอาไปปล่อยสิวะ อย่างน้อยก็4-5 แสนละเว้ย
ผ่าเครื่อง
เหมือนพระเครื่อง
อ่าครับ
ตำหนิต้องน้อยที่สุด
มวลสารต้องดี
รถต้องสีเดิม
อ่าอ่า
ออปชั่นของมันต้องมีครบในรถคือเราจะต้องเล่นตำหนิน้อยที่สุดคือรถให้มันสีเดิมมันจะเล่นคนละสไตล์เพราะเล่นผมเล่นตรงนั้นแม่งจนสุดแล้วอะพี่
ครับ อืม อ่าครับ
ผมเรียกว่าผมสุดนะสุดในของผมแต่อาจจะยังไม่สุดของคนอื่นแต่สุดในของผมคือ
อ่า อ่า อ่า
option อะไรที่แม่งแพงๆผมใส่แม่งหมดไฟทงไฟท้ายคู่30,000
อืม
40,000ผมแม่งมีหมด
ใส่หมด
ผมใส่หมด
3-4 หมื่นนี่บาทหรือเยน
บาท
ไอคนบ้า
อ้าวจริง
อืม
แล้วผมไม่ได้มีแค่ชุดเดียวผมมี3-4ชุด
อ่า
ผมแม่งครอบครองหมด
อ่า
อ่ะใครไม่มีกูมีที่ว่าหายากกูมี
อ่า อ่า
เออ จนวันหนึ่ง แม่งกูจะไปเล่นรถเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตันเขาเรียกว่าตัน
มันตันพี่มันตันแล้วจังหวะผมไม่เคยดูใน
ตัน
Google
ครับ
และดูใน Yahoo ดูเฮ้ยรถแม่งอยากได้แนวนี้ว่ะเพราะผมก็แต่งกาลาดประมาณเหมือนร้านพี่แบงค์นี้อยู่แล้ว
อ่า ครับครับครับ
ผมก็อยากมีรถพวกนี้มาจอด
ครับ
ผมเคยสู้ราคาไปกดใน Yahoo
อืม
สู้ไปชั่วโมงนั้นแม่ง F09 แม่งบ้านเราแม่งหลักพันไอ้เหี้ยแล้วแต่งยังกี้ไม่น่าจะแพงหรอก
อืม
ผมกะสู้เลย 20,000 บาทนะเป็นเงินไทยถึงมือ 20,000 บาทนะ
20,000 บาท
ซื้อแม่งไม่ได้
ไม่ได้
เบสเซ็ตจบไปเท่าไหร่ปะ60,000 กว่าไอ้เหี้ยรถเหี้ยแล้วแม่งโคตรแพงเลยวะ
บาท ถึงมือยัง
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงด้วย
พอดีเป็นตัวเลขไอ้เหี้ยมันแพงขนาดวะเอาวะกูทำไงวะเนี่ยทีนี้หาสารตั้งต้นเลย
คาใจแล้ว อ่า
แล้วลองไปดูพวกYahoo ดู part มันมีปะวะมีวะไม่เป็นไรกูทำเอง
ครับ อืมอืม
แต่กูเอาอาจารย์จาก Google มากูดูมา YouTube มา
อาจารย์ชื่ออะไรนะ
Google
แน่นอน
อากูอากู
อาจารย์ผมประจำแต่อาจารย์ผมเป็นพรครับ
อากูอากู
อากลับมาต่อพี่
คนละช่องหมวะพี่
อ๋อคนละช่องพี่
เออ
เราเล่นคนละอย่างกันไงพี่
อันนั้นมันแยงอะไร
ไอ้บอก แย่ลือ
ผมก็ดูพอเสพดูว่าเฮ้ยรถทรงมันต้องประมาณนี้นะ
ครับ
ล้อมันต้องใช้งี้นะคือเราเอา
อืม
pattern จากที่ญี่ปุ่นเขาเล่น
อ่า
เอาง่ายๆคือกูก๊อปมึงอะ
อืม
กูชอบแนวมึงแต่กูไม่รู้หรอกว่า
อืม
อะไรบ้างอะไรบ้าง
ครับ
วิธีการทำไงแต่ผมเล็งไว้แล้วว่าเราจากที่มีความรู้ทำรถเงี้ย
อ่าครับ
เล่นเลยโซโล่เลย
ง่าย
part ผม อยากจะปั้นเองเว้ยพี่
อ่า
ร้านไฟเบอร์เรารู้จักเยอะแยะ
อ่าใช่ใช่สายพี่รู้อยู่แล้ว
เราอยู่สายนี้ แม่งจะขึ้นเว้ยขึ้น
ได้ปะ
แม่งทำทั้งทีแม่งเสียตังค์เท่ากันวะพี่
อ๋อ
เบสเสียตังค์เท่ากันไปมาทำไงรู้วะ กั้นใจเลย
กดเลย
ให้พวกกดเลย
อืม
พวกบอกว่าอะไรปะ นายกมึงเอาจริงเหรอวะ
อ่า
เพื่อนผมอะประธานโจ โจไม่สน
อ่าอ่าอ่า
ผมให้กดของอยู่พวกกดของญี่ปุ่น
ครับ
ให้เขากดเขาบอกว่าเอาจริงเหรอแม่งยังกี้มึงมาแล้ววะอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
เขาไม่คิดว่าเราจะบ้า
เอาอ่า
ผมให้เขากดเลย3 ชิ้นเลย10,000 กว่าบาท เกือบ 15,000 ถึงมือ
แพงกว่ารถอีกนะ
รถแม่งหลักพันเอง
เออไง
แต่คือรถได้มานะคือแม่งน้ำหนึ่งหมด
พี่เริ่มจากแกะรถหมดเลยป่ะ
โอ้โห เหลือแต่โครงอะ
อ่านั่งไล่เลยใช่ไหมน็อต
ไล่มาหมดแล้วแล้วผมเป็นคนสไตล์ที่ว่าไอ้นู่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ผมแม่งคนละเอียด
ไล่ใหม่
ทั้งที่ถ้าแนวของเขาจริงๆนะโบโซ่ล่ะ
สกปรกสกปรกหน่อยอันนี้เอาผมบอกตรงเลย detail ไม่ได้เก็บอะไรขนาดนั้น
คือเขาจะทำของเขาสไตล์ของเขาเอง
อ่าอ่าครับ
อะไรก็ได้ อะไรของกูก็ได้
อืม อืม
กูทำคือเหมือนกับว่างาน
อืม
handmade งานโอท็อปคือพวกเนี้ยมันจะทำโอท็อปกันเอง
อ่า แสดงว่าเขาไม่มีสูตรตายตัว
ไม่มีเลย
ว่าแม่งจะต้องเป็นหนึ่งสองสามสี่ไม่มีสไตล์ใครสไตล์มันเลย
ไม่มีเลย ชอบรสชาติไหนมึงกินเลย
อ๋อก็เถื่อนเถื่อนดิบดิบซ่าซ่า
อะไรก็ได้ มึงขิงกันเอามาขิงกัน
อ๋อมาขิงกัน
บอกมึงสูงแค่นี้นะไม่เป็นไร meeting รอบนี้มา
อ่า
รอบหน้ามากูสูงกว่านี้
แม่งสูงกว่าเดิมอีกอ๋อเคยเห็นเคยเห็นอะไรเคย
part มึงห่างเท่านี้นะ
อ๋อคือไม่มันคือการขิงกันแค่นั้นเอง
ห่างมาเท่านี้นะ กูไปสูงอีก
อ่า
ล้มมึงจะมาแค่ไหนล้มจะเตี้ยแค่นี้อะไรแค่นี้ นั่นแหละเราก็เอาฟอร์มพวกนั้นมันมาเราชอบทรงไหน
ครับ
เบาะทรงไหนอะไรทรงไหนเราก็มา match ให้รถ
ครับ
เราสไตล์คนไทยเราชอบสวยๆงามแล้วผมก็สไตล์แบบว่าจอดโชว์
อ่าใช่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  ครับ
ก็ เริ่มลงมือทำอะไรเงี้ยก็ดูทรงรถโหลดรถอะไรเงี้ยเฮ้ยเขาทำกันยังไงวะเราก็โหลดล้อเนี่ยนะแม่งไม่ได้ใช่ล้ออะไรก็ได้นะล้อแม่งเขาก็เล่นกันนะแล้วแม่งญี่ปุ่นแม่งโคตรแพงเลยพวกล้อ DJ1
อืม อ้าวเหรอ แต่เคยรู้ว่าพวกล้อแม่งแพง
ล้อ DJ1 ล้อซูเมอร์เราก็ mix เข้ามาใส่อะไรเงี้ยสีรถเราก็ชอบสีอะไรก็
อ่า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 ครับครับ อาจจะอยู่ที่เราแหละ
ใช่เบาะเราจะเลือกอะไรโทนไหนเราก็แต่งกันไปก็ว่าไป
สีง่ายละ ไม่แต่รถป๊อปญี่ปุ่นเก่าๆมันพวกพลาสติกมันเป็นแบบฉีดสีมาเลยนี่พี่ถูกไหม
แล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่นนึงไง
ส่วนมากที่ฉีดสีก็จะเป็นพวกซับในเขาเรียกซับใน
ซับในอ๋อที่อยู่ตรงไอ้หลังบังลมอะไรเนี่ยฮะ
ใช่แต่ที่ผมเล่นนะคือ สีรถช่างแม่งมัน
original เลยอ๋อขอแค่ชิ้นนี้
ขอแค่ชิ้นในเนี่ยคือต้องเป็นสีเดิมรถทุกคันผมใส่หมด
ต้องเป๊ะ แย่ลูกกูว่ากูเจอคนขิงมากูแล้วเนี่ย จริง
นี่ part นี่
ๆอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้ part อันนี้ล่าสุดเลยกำลังจะขึ้นรถคันใหม่ อันนี้ฮะ
ให้ผมทายราคาก่อนนะป่ะ
ให้ทายราคา ดมดู
ไฟเบอร์ญี่ปุ่น
ดมดูเป็นไงสดชื่น
กลิ่น <laughs> แทบจะไม่ต่าง
อูมามิ
<laughs> ทำไมไม่ไปอาบน้ำก่อนลูก
อันนี้ทรงใหม่อันนี้น่าจะแพงที่สุดที่ผมดูนะที่ผมแพงที่สุด
5,000
และสูงที่สุด 5,000 เยน 5,000 บาท
บาทถึงมือ
ผมให้เท่าตัวหนึ่ง
นี่10,000เหรอ
ทอน200
ก็10,000นั่นแหละ
เออทอน 200 เนี่ยแหละใช่นี่ยังไม่ทำสีนะเป็น
ไม่คิดค่าเน็ตอินเทอร์เน็ตเลยไง
part ดิบ ชิ้นงานมันจะบางมาก
อย่างนี้เหมือน part รถผมป่ะมาปุ๊บยังไงเราต้องมา fitting เข้ารถก่อนป่ะ
อันนี้เข้าได้เลย
เอาเข้าได้เลย
เป๊ะเลยเป๊ะเลยเสียบได้เลย
เชี่ยขิงก็กู
อันนี้คือถ้าตอนนี้นะถ้าใครเล่นรถสไตล์นี้อยู่นะ
ครับ
ผมว่าผมสูงที่สุด
สูงที่สุดคืออะไรพี่
หางผมกระดกสูงที่สุดแล้ว
อ๋อคือไอ้นี่
ทรงอะสูงที่สุด
อ่าผมขอใช้คำว่าอะไรดีวะปีกหลังได้ไหม
หางหลัง
หางหลังหางหลังหางหลัง
สูงที่สุดสูงที่สุด
นี่คงจะใช้แอโร่มากเลยนะคือ
พอเวลาเราได้ทรงรถหรือหางอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาจัดทรงรถหา
อืม
เราจะต้องขึ้นเบาะตาม
ครับ
ถ้าหางสั้นเราก็ต้องเบาะเตี้ย
อ่าครับ
หางยาวเราก็ต้องขึ้นให้มันรับกัน
ครับ
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ที่เหลืออยู่ที่สไตล์เราแล้ว
อยู่ที่สไตล์แล้วลายเลยแล้วแต่เรา
แต่คือคัมภีร์เขาก็มีง่ายๆคือต้องมีหางหลังมาเบาะเป็นยังไงอะไรยังไง
คัมภีร์ของมันก็จะมี หัวที่เป็นครอบแล้วแต่เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ท้องต้องมี
ค่ะหัวครับ ครับ ครับ อ่าท้อง
ท้องเพื่อมีทำให้มันมิติรถมัน
ท้องคือไอ้อกไก่อกไออก
ล่าง
ครับผม
เพื่อให้ที่รถมันเตี้ย
ครับพี่
หางจำเป็นต้องมีถ้าไม่มีมันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งมันก็จะเตี้ยเลยรถมันจะเตี้ย
อืม อืม
รถจะต้องโหลดจะต้องเลียพื้น
ผมอยากเห็นคันจริงว่ะพาดูได้ป่ะพี่
ไปดู ได้ครับ
ขออนุญาตวางเงินหมื่นก่อนนะ
เอาเลยพี่
ไป ขออนุญาตพาดูหน่อยพี่
นี่วันนี้มีเยอะเลย จริงๆแล้วนะรถจริงๆแล้วผมทำไป6 คันวันนี้มาแค่4
อืม ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ขอบคุณพี่มากแล้วพี่
แต่จริงๆแล้วนะรถผมครอบครองแค่คันเดียวนะ
อ้าว
นอกนั้นของคนอื่นหมดเลยนะ
อ้าวเหรอ
เออใช่พี่เพราะอะไรรู้ป่ะผมแพ้
แพ้อะไร
ขอเลขบัญชี
แนะนำรถก่อนพี่
เนี่ยจริงๆแล้วผมมาชอบนะคือ คันนี้เป็นคันแรก
คันไหนคันแรกพี่
ที่ผมทำ ใช่แล้วจังหวะคือผมอยากถ่ายรูปไง
อืม
ผมเลือก location
ครับ
ผมว่าสถานที่เนี้ยการมาชี้อะ สวยแล้วมันอยากได้ผมอยากได้อารมณ์ที่แบบว่า
อ่า ยุ่นยุ่น
ให้มันคู่ควรกับรถอ่ะ
อ๋อเลยตัดสินใจที่จะ
เอารถมา
เอารถมา
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รถกลับ
ทำไมอ่ะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าขอได้ไหมขอเลขบัญชีแล้วผมใจอ่อนด้วยแล้วผมอยากให้มันอยู่ในแบบสถานที่ของเขาอ่ะ
ขอเลขบัญชีเหมือนเดิม ก็จริงนะพี่ผมว่าบางสิ่งบางอย่างมันเกิดมาเพื่อให้อยู่ในจุดของมันนะพี่
ใช่คือถ้ามันไม่อยู่ในจุดมันนะพี่มันก็คนมันก็ไม่ได้ความสนใจหรอกพี่ไปอยู่ในกลุ่มเป็นพวกอยู่กับพวกรถทั่วๆไปมันก็
ธรรมดา
เป็นตัวตลก
พี่นุอาจจะเห็นมันจนชินแล้ว
ใช่
และพี่นุก็จะมองดูว่าเฮ้ยรถเชี่ยอะไรเนี่ยถ้าไปอยู่กับรถบ้านรถป๊อปรถหาเหวที่เขาเล่นกันมังกี้เลยแล้วแต่รถเชี่ยอะไรเนี่ยแต่สำหรับคน ผมว่าทุกวันนี้โลกมันไปมันเปิดขนาดนี้แล้วพี่นุผมว่ามันจะมี value ผมบอกเลยพี่จริงๆ2 ปีแล้วที่พี่เล่นกับทุกวันนี้ พี่ไปซื้อราคามา2 ปีที่แล้วได้ปะล่ะ
ไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้แล้ว
ทุกวันนี้ก็ซื้อไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมพี่
ผมอยากให้ทุกคนเล่นตามนะแต่เล่นตามมากๆผมก็หาซื้อรถไม่ได้
ได้พี่ต้องเนรมิตให้ ต้องมีอะไรบ้างนะพี่
<laughs> มีหัว
หัวคือนี่เลย
นี่หน้ากากนี้จะเป็นครอบ
หัว ไม่แล้วทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
แล้วแต่อันนั้นคือเราก็จะ mix เราก็จะดีไซน์อันนั้นคือ
อย่างเงี้ยเนี่ยผมชอบอย่างเงี้ย
ที่ผมทำไปก็คือจะเป็นดีไซน์ที่เจาะรูให้เป็นรูปดาว
ครับผม ครับครับ
แล้วเจาะรูอะไรก็ได้คือ มันจะเป็น
อยู่ที่สไตล์เราที่เราชอบ
อยู่ที่สไตล์เราใช่ครับอันนี้ก็จะไม่ครอบอันนี้ก็จะเป็นทรงอีกทรงหนึ่ง
อันนี้ครับผม
อันนี้อีกทรงหนึ่งเสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นสังเกตคือ หน้าตามันก็จะ ต่างกัน
อ๋อถ้ากล้องดูจากด้านข้างเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวถ่าย
เห็นป่ะ จะพี่สังเกตมาเหมือนรถเหมือน
detail ให้ดู เหมือนรถแบบยังกี้อ่ะยังกี้ที่
รถใหญ่อะ ยังกี้ข้างหน้ามันจะ
ไฟ
ใช่เนี่ยมันจะสไตล์ของมันจะใกล้เคียงกัน
detail ดี
เห็นป่ะ
detail ดี
ใช่มันก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วก็จะมี
แล้วก็จะมีท้อง
ท้องท้องคืออันนี้ที่บอก
ท้องใช่ถูกต้อง
อ๋อเพื่อรถมันดูเตี้ย
ให้โดนดูมิติต่ำลงเนี่ยเราเวลานั้นพวกเรา ก็ต้องทำการโหล
อ๋อโหลด
ด ใช่ปกติรถมันจะสูงคือรถสไตล์ของพวกมันนะมันจะต้องเตี้ยไว้ก่อน
โหลด ครับ เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ใช่แล้วมิติรถมันคือมันจะต้องยาวใช่ใช่ใช่
ให้ดูลำบากที่สุด โอเค
เราก็ต้องโหลด
ครับ
ก็คือนี้ก็คือจะ
และนี่คืออะไรพี่
นี่คือเสาธงมันต้องมี
อ๋อต้องมีนะ
คือรถพวกนี้อะไรก็ได้ให้แม่งเยอะไว้ก่อน
อ๋อเยอะอ๋อที่ถ้าเราเคยดูในหนังการ์ตูนนี่แม่งยังมี
เออผมว่านี่แม่งยังสั้นไปเลย
จริงเหรอพี่
จริงๆแล้วอ่ะคือมันจะต้องที่ผมสังเกตนะมันจะต้องให้สูงเท่าเบาะ
อ๋อคือสูงเท่านี้เลย เออก็กวนตีนดีเหมือนกันนะ
ผมกลัวไปเกี่ยวไอ้มะม่วงเขาดิ
ขึ้นเองวะ อันนี้
ขึ้นเองขึ้นเองครับซื้อบางสิ่งบางอย่างคือเราซื้อยาฮูไม่ไหวแต่ผมเอา
บางอย่างซื้อโอเค
pattern ของทางญี่ปุ่นมานะไม่ว่าจะทรงหรือว่าอะไรต่างๆคือผมจะมา
ครับแต่แค่มา adapt ในสิ่งที่เราชอบ
ใช่ใช่บางทีเราซื้อไม่ไหวพี่อันเนี้ยเสาธงเนี้ยพอถึงมือเราเนี้ย4,000พี่ว่าแม่งราคามันเวอร์ไปปะ
ในสไตล์ที่เราอยากได้ เหล็กเนี่ยนะ4,000
ถ้าญี่ปุ่นอะ พี่ว่ามันเวอร์ไปปะ
เวอร์ดิพี่
เนี่ยเรามาทำสแตนเลสบ้านเราเนี่ย
ไม่กี่ตังค์เอง
300 ก็ทำได้
ถูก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 
ใช่ปะ ยังเบาะเนี่ยผมเคยคิดจะกดนะ
แต่เบาะเนี่ยเจ๋งเบาะนี่เจ๋งจริงพี่
เบาะถ้าเป็นของยาฮูนะถึงไทยนะก็ต้องมีเกือบ30,000 บาท
เบาะเนี่ยนะ
เอออะไรที่เป็น handmade บ้านมันโคตรแพงเลย
30,000
ใช่แต่บ้านเราเนี่ยนะทำไป2,000 กว่าบาท แม่งไม่ต่างกันเลย
อืม
อันนี้เมื่อกี้หางยาวที่สุดใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้ผู้ครอบครองเบาะยาวที่สุด เออ
อ๋อยาวกว่ายาวกว่าใช่ใช่
ยาวกว่ายาวกว่ายาวกว่า
ไอพวกนี้ผมเฉยๆละเราเห็นบ่อยละ แต่ที่ชอบที่สุด
อะไรอ่ะ ชอบอะไร
คราวที่แล้วผมไปบิดของพี่แล้วผมรู้สึกถูกใจมากเลย เอ้าอ๋อแต่อยู่ฝั่งนี้ปะโถเอ้ย
แต่ฝั่งนี้
เหี้ย เจ๋งว่ะ
เจ๋งป่ะ
อันนี้เจ๋งว่ะ แล้วแต่มันมีหลายเสียงครับพี่
แต่มันก็มีหลายเสียงนะอันนี้คือแล้วแต่เราจะไล่อ่ะเพราะว่าแต่มันเป็น5ปาก
ตอนนี้ใส่หวานหน่อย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 
ใส่หวานใส่หวานใส่หวาน
แต่อันนี้กวนตีนจริง แต่อันนี้กวนตีนจริงแต่ที่ชอบ
อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่า แม่งมึงต้องเยอะอ่ะ
ไม่หรอกผมว่า มันปล่อยความเป็นสไตล์ของเจ้าของรถอะพี่จริงๆนะถ้าเป็นผม ผมก็อยากได้มีผู้เยอะๆมีอะไรกวนตีนมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอาสักคันไหม
แต่พี่ก็พี่ไม่ทำให้ผมอ่ะ
ผมไม่มีรถ
ยังจะมีการอยู่มาเอาสักคันไหมโธ่
เล่นไปเล่นมานะเชื่อเบียดคือผมมันไม่เท่าไหร่ผมเล่นแล้วครอบครองได้แต่เจ้าของร้านอะพี่แบงค์อะการมาชี้อะพอเวลาเขาไปอยู่ในจุดของร้านแล้ว
อ่า
มันโอเค
เรียกเข้ามาเลยเรียกเข้ามาเลยพี่แบงค์พี่
นี่
สวัสดีครับพี่แบงค์อันนี้พี่แบงค์เจ้าของสถานที่การมาชินะครับผมครับผมพี่แบงค์ทำไมถึงชอบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ ตั้งแต่ทางเข้ามาก่อนแม่งเหมือน ญี่ปุ่นมาก
มันคือญี่ปุ่นนะพี่
มันคือญี่ปุ่นอะใช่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 
ใช่แล้วยิ่ง ยุคโควิดนะไปญี่ปุ่นไม่ได้นะ
มาที่นี่ได้
มานี่เลย
โอเค
อารมณ์แม่งใช่อ่ะ
ยังไงพี่อะไรคือสิ่งที่ พี่เกิดสถานที่ตรงนี้ก่อน
คิดจะสร้างบ้านอยู่แล้วครับก็เลยสร้างเป็น บ้านสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็เหมือนมีร้านกาแฟขายเล็กๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ก็ไม่เล็กนะนี่2 ไร่กว่านะ
ใช่ครับก็
นี่2 ไร่
อ่ะ
แม่งไม่เล็กเลยพี่
กว่านะไม่เล็กนะ
ก็ชอบญี่ปุ่นด้วยอะไรแบบ
ครับ
วัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็ชอบเที่ยว
ชอบเที่ยว
อ่า
แล้วก็เป็น
เที่ยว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 อะไรพี่
เที่ยวญี่ปุ่น
อ๋อเที่ยว
เอาที่
มั่งแล้ว
ญี่ปุ่นโอเค
ญี่ปุ่นนะ
ก็
โอ้
เป็นสายคาเฟ่ด้วยอะไรแบบ
อ๋อครับผม
ก่อนหน้านี้ก็เดินทาง
ก็เริ่มสะสมของด้วยอะไรด้วยเพราะเราชอบของเล่นด้วยชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเห็นจากของเล่นพี่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ลึกลึก ส่วนในมอไซค์อะพี่มันเริ่มได้ไงพี่
อ๋อ มอไซค์เริ่มยังไงตอนแรกก็ดูรูปแต่หารถไม่ได้
อืม
ครับ
จังหวะพี่นุมาติดต่อมา
ขอถ่ายรูปสถาน
เหมือนแบบ ขอถ่ายรูป
อ๋อสถานที่
ที่
สถานที่
อ๋อ
เออ
แล้วไงพี่เห็นคันไหนอันไหนคือคันไหนพี่คือคันไหน
คันชมพู
ชมพู
อ๋อคือคันนี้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 แล้ว
ครับ ใช่
อ่ะ
ไงพี่แล้วไงพี่
ก็
พี่ชอบหรือเมียชอบพี่
ก็ชอบทั้งคู่อะครับ
ชอบ
อ๋อชอบทั้ง
มัน
ดังโค
คู่ได้ข่าวว่าขี่ทั้งคู่
ใช่ครับ
สุดท้ายผมไม่ได้เอารถกลับ
ทำไม
ขอเลขบัญชี
ขอเลขบัญชี
ได้ขอเสียงวันนั้นหน่อยพี่
ขอเลขบัญชีนี่
ขอเลขบัญชีนะครับ แต่เรื่องอย่างเดียวครับ
ตื้ออย่างเดียวผมก็จะเอารถกลับ
แต่ชอบไหมพี่ชอบไหม happy ไหม happy ไหม
<laughs> ชอบครับชอบครับ
พี่ไม่ได้มองถึงเม็ดเงินที่จ่ายไปพี่งาน handmade มันไม่มีมูลค่าพี่
ใช่ครับ
อันนี้มันคืองานสร้างผมคืองานสร้าง
เขาเอาคันนั้นไปเสร็จ
ยังไงพี่
ออเดอร์มาต่ออีกคันเลยนะ
คลอดลูกเหรอ
ออเดอร์มาต่ออีกคันนะ
คลอดลูกอีกคันเลยเหรอคันไหน
ต่อคันนี้เลยครับ
ขอสีฟ้าคู่กัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนว่ารถมันจะต้องสีคู่กัน
อ๋อเออว่ะชมพูฟ้า
เออ
หาข้อมูลนะพี่หาเหมือนกันนะ
ก็ดูรูปดูมาก่อนหน้านี้อะครับรถมันหาไม่ได้ก็เลย
หาไม่ได้
ได้แต่ดูรูปอะครับ
แต่มีคนบ้าหาได้
อืม
ใช่
อ๋อแล้วก็เลยตั้งโจทย์ไว้อยู่แล้วอันนี้คือพี่นุชทำไว้อยู่แล้วหรือว่า
แต่จริง ไม่ได้ทำนุ้งก็ทำคือเหมือนกับว่า
คันไหนไม่ได้
ทำตามออเดอร์พี่แบงค์
รถที่พี่สร้างเนี่ยมันได้อยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมกับมัน
ใช่ผมภูมิใจนะผมภูมิใจนะ
มันดูมี value ขึ้นเยอะนะพี่มีมูลค่ามากมีมูลค่ามากพี่
ใช่ผมว่า ผมภูมิใจนะ ผมก็เลยเออก็เลยแบบเขาก็เลยมาคู่กันทีนี้ก็
เออเจ๋งดีว่ะ
พี่เมย์แฟนเขาขี่คันหนึ่งสีชมพูหวานๆสไตล์ผู้หญิงเลย
ครับครับ อ่ะก็คือคันนั้นคันนั้นคันนั้น
อันนี้ก็พี่แบงค์ก็จะขี่เนี่ย
เราใส่ใจดีอ่ะเสียงแต่นั้นก็เป็นสไตล์ผู้หญิง
ใช่
อันนี้เป็นเสียงเดียวกันป่ะพี่
เสียงเดียวกันบอกว่าพี่แบงค์ผมก็ลืมว่ะ
เดี๋ยวผม
โอเคอันนี้แมนแมนหน่อยแมนแมนหน่อย
อ่าใช่ใช่
ดูจะกระซวกอย่างเดียวอันนั้นจะติ๋ม
<laughs>
จะสร้างเบาะยาวสร้าง
ติ๋มหน่อย
สร้าง
ท่อ
สั่งเบาะ
บอยยาว
ยาว
ยาวอันนี้คือเบาะยาวที่สุด
ใช่
อือหือ
และเชื่อไหมคือ
ครับ
หลังจากที่เขาได้สองคันนี้แล้ว
ครับ
ไม่หยุดนะ
หยุดเถอะ
ไม่หยุดหนักยิ่งกว่าผมอีกนะ
<laughs> ทำไม
ผมก็ยังเสพคือว่าเสพเสร็จปุ๊บไปจอดที่บ้านก็โอเคไม่ได้อะไรละเขาต่อยอด
ครับ
รถมีสองคันแล้วไม่ได้กูจะต้องหารถคนสองคันนี้
อืม
อ๋อ
คันนี้เคยเห็นที่โทฟุยะ ยังไม่หนีสไตล์ความเป็น ยังกี้อยู่
หนักกว่าผมไหมหนักกว่าผมไหม
ชอบอันนี้
ผมว่าเขานี่
มันไม่มีใครหนักหรอกพี่ผมว่าบ้า
บ้าเนาะ
อย่าใช้คำว่าหนักพี่
จริงๆถ้าไม่มีเขาแบบว่ามาเล่นกับผมผมก็ยังรู้สึกว่าผมเคว้งอยู่นะ
อ่ะถูกอันนี้มันเหมือนแบบเหมือนพี่สร้าง society ขึ้นมาอันหนึ่งอะพี่แล้วทำให้มันแบบ
เออเหมือนกับว่าผมยังเคว้งอยู่ว่าเฮ้ยกูเล่นอยู่คนเดียววะไม่มีเพื่อนอะทุกอย่างคือถ้ามันอยู่ในถูกที่ของมัน
อืม อืม
มันก็จะดูไม่เป็นตัวตลก
ครับ
ถ้าผมจอดอยู่คันเดียวมันก็ยังดูไม่หวือหวาพอเวลามันอยู่ในกลุ่มผมรู้สึกว่าผมไปงานโตกุยะขึ้นมาผมรู้สึกว่า รถที่ทำไป มันอยู่ถูกที่ของมันแล้วมันอยู่ในสไตล์ของมัน
happy เนอะ
โอ้โหพี่มัน
ภูมิใจไหมพี่เป็นผม
ภูมิใจไหมมันโอเคนะผมรู้สึกว่า
ครับ
มันได้ถ่ายทอดให้รู้คนรู้ว่า มันสวยเว้ย กูไม่ได้บ้าเว้ย
พี่รู้สึกป่าวว่าไอสิ่งที่พี่เล่นเนี่ยแล้วทำให้คนที่เขาดูเราอยู่เนี่ยหรือวัยรุ่นหรือคนทั่วไปเห็นนะทำให้มันแบบ รู้ว่ามันคืออะไรผมว่ามีมูลค่ากว่าเงินที่เราเสียหรือเวลาที่เราเสียไปนะพี่ผมรู้สึกผม happy แล้ว
ก็ถ้าใครดูอยู่ก็ไปหาดูไปหารถมาหารถมาเล่น
โอ้พี่ยังหาไม่ได้ก็พี่บอกหาไม่ได้แล้ว
F09 ผมก็บางทีพี่มันก็จนปัญญาเหมือนกันนะรถบ้านเราก็ได้รถบ้านเราก็ได้ถ้าถามว่าถ้าไม่รถญี่ปุ่นไม่มีก็รถบ้านเราก็ได้แต่รถญี่ปุ่นตอนนี้มาแม่งซื้อไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ ครับ
ผมยังสั่นหัวเลยไม่ไหวแล้ว
อืม
ราคามัน2 เท่าแล้วมันเวอร์ไปแล้วญี่ปุ่นเล่นด้วย
มันเวอร์แล้วใช่ไหมอืม ญี่ปุ่นเล่นด้วย
ญี่ปุ่นเขาเล่นอยู่แล้วอะไรบางอย่างที่ผมขาดเหลืออะไรเงี้ยผมก็กดยาฮู
ครับ
บางสิ่งบางอย่างพี่ แม่งซื้อรถบ้านเราได้คันหนึ่งเลยนะ
ครับ
ลองขี่ไหม
ได้พี่
ได้ขี่ได้ขี่ได้ทุกคันอะรถทำมาต้องขี่ได้
ผม ไม่ขี่คัน ผมเป็นผู้ชายวัยรุ่นผมต้องขี่คันที่แม่งเฟี้ยวสุดนะพี่ ผมเอาคันชมพูเลย
พี่แม่
ปะลองเดี๋ยว
คำพูดใหญ่โตเลยพอเวลาเลือกคันผมแม่งน้ำแม่งเต็มเลยอะ
ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวเผื่อไปพิงเขานู่นพิงนี่มาเห็นป่ะ พี่นุพาไปลองหน่อยพี่
ไป
ป่ะ เป็นไงวันนี้พามารู้จักกับแยงกี้และรู้จักกับสไตล์ของนี่
การมาชิ
การมาชี้ศึกษาให้ดูดีๆใครที่อยากจะเล่นรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องติดต่อใครโยนไปทางนู้นเลย ยังไงวันนี้อย่างแรกต้องขอบคุณ นายกของเราก่อนนายกนุกขอบคุณมากครับผม และคนที่ขาดไม่ได้คือเจ้าของสถานที่ คนที่ใช้แต่คำว่า ขอเลขบัญชีหน่อยขอบคุณมากครับพี่ แล้วสุดท้ายผู้ คุมบังเหียนของคนนี้ขอบคุณครับเจ๊
ยินดีมากๆค่ะ
<laughs> ยังไงให้เจ๊ฝากมาส่งปิดรายการให้ผมหน่อยพี่
ค่ะมาเที่ยวเมืองกาญนะคะอย่าลืมแวะมาเที่ยวการมาชิคาเฟ่คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นแห่งแรกในกาญจนบุรีนะคะแล้วก็มาชื่นชมแยงกี้ที่ร้านเราได้เลยค่ะ
อ้าวรอยเย่อะไรตบมือดิครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเฮียอะไรอยากให้กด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 ไม่กดกูแช่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้ามีอะไรแล้วเดี๋ยวพาไปชมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ